สวัสดีครับ อยู่กับผมเป้อารักษ์กับรายการอารักษ์Around เช่นเคยครับ รายการอารักษ์Around ก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมนะครับ เป็นการพาทุกคนท่องเที่ยวผ่านทางเสียงดนตรีอารักษ์Around Around the Music ครับ เปิดรายการด้วยความม่วนซื่นต้อนรับเทศกาลสงกรานต์จากเพลงคนอีสานจากวง LamaiHansa ครับ วันนี้เขาอยู่ในสายกับเราแล้วครับ ขออนุญาตไปคุยกับเขาเลยครับ วง LamaiHansa คุณเฟิร์สอาจารย์อาทิตย์แล้วก็พี่บ๊อบบี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป้อารักษ์จากรายการอารักษ์Around นะครับ อยากจะให้แนะนำตัวกันหน่อยครับ เพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้ว่าช่องไหนเป็นใครครับอ่ะคนแรกเลยครับ
ผมเฟิร์ส LamaiHansa ครับ <laughs> สวัสดีครับอ่านักร้องนำครับพี่
ทำหน้าที่อะไรครับ
บ๊อบบี้ LamaiHansa ครับ ตำแหน่ง percussion ครับผม
สวัสดีครับผมอาจารย์อาทิตย์คำหงษาครับ โปรเจกต์นี้มาช่วย
ครับ
LamaiHansa เป่าแคนครับผม
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ทำเพลงเวอร์ชันพิเศษมาให้รายการอารักษ์Around นะครับ ผมแจ๋วมาก ๆ ครับ ที่มาที่ไปของวงหน่อย ว่าทำไมถึงมาเล่นแนวที่เขาเรียกว่าเรเก้อีสาน
ต้องต้องขอบอกกันว่า ทำวงตอนที่สมัยเรียนมหาลัยด้วยกันนะครับก็คือเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในช่วงยุคนั้นย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนนั้นก็คือในบ้านเราจะได้รับอิทธิพลในเรื่องแนวดนตรีสกาเลเก้มากก็คือ
อ๋ อ ยุคนั้นจะมีวงอย่าง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
มี มีหลายวงเลยนะ
ทีโบนใช่ครับก็อิทธิพลกับผมมากก็คือทีโบนวง ซูเปอร์กาเซ็ตวงทโมนวงไคโจ
อ่าฮะ
เนี่ยครับย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วช่วงปีห้าสิบนะครับห้าสิบ
อ๋อ
ห้าสอง
เออใช่ครับ
ช่วงนี้
ตอนนั้นตอนนั้น
สกาไวตี้พี่
แล้วก็มีเพลงสกาวาไรตี้
เออตอนตอนนั้น บูมมากบูมมาก
ครับ ใช่ครับพวกผมก็เป็นวัยรุ่นช่วงนั้นพอดีก็มาเจอกันที่นี่ก็ทำตามฟอร์มครับก็คือ รวมกลุ่มกันแล้วก็ไปเล่นดนตรีตามตามร้านตามผับก็เล่นกันมาได้ประมาณ ห้าหก ปีครับประมาณนี้ก็เลย พูดคุยกันกับสมาชิกในวงตอนนั้นก็บอกว่าเราน่าจะทำเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาหน่อยแล้วกันทั้งหมดในวงตอนนั้นมีอยู่แปดคนนะครับก็พวกเราก็ชอบแนวดนตรีนี้กันทุกคนสกาเลเก้นี้ด้วยพื้นเพที่เป็นคนอีสานอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งก็มีวัฒนธรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เล็กก็คือเกิดขึ้นมาก็ได้เห็นวัฒนธรรมหมอลำเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานที่เป็น culture ของพวกเราอยู่แล้วก็มองเห็นอยู่อย่างหนึ่งที่มันรู้สึกคล้ายกันก็คือผมพยายามว่าเป็นจุดเต้นของในแต่ละดนตรีนั้นนี้ครับ
จุดเต้น
อย่างหมอลำก็ใช่ใช่อย่างอย่างหมอลำเขาก็จะเรียกว่าฟ้อน
ครับ
คือได้ยินเสียงมันจะมี
อ่า
beat มันจะมี rhythmic ของมันที่ได้ยินปุ๊บแล้วมันจะชวนให้เราใช่ครับแล้วก็เรเก้สกาเขาก็มี จุดเด่นของเขาอยู่แล้วเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งมันเป็นจุดที่คล้ายกันก็คือจังหวะยกก็เลยว่าเออถ้างั้นเราก็เอาหมอลำมาใส่กับตรงนี้ดีเราก็ไม่ต้องไปทำให้มันเป็นเหมือนดนตรีบ้านเขาเพราะเราก็ไม่ใช่เขาแน่นอนเราเล่นไม่เหมือนเขาแน่นอน
ครับ ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นก็เลยทำเพลงกันตรงนั้นโดยที่มียึดสองอย่างนี้ไว้อยากจะสร้างแนวหมอลำที่เป็น หมอลำในรุ่นของพวกผมนะในเจนของพวกผมที่พวกผมรู้สึกและอยากสื่อสารสร้างงานใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากครับมันออกมายอดเยี่ยมมากคำว่า LamaiHansa นี่มาตอนที่เราเป็นเรเก้สกาอย่างเดียวหรือว่ามาทีหลังตอนที่เราเป็นหมอลำเรเก้แล้ว
ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็น LamaiHansa ครับเริ่มแรกก็เป็นเลกเก้สกาละไมสกาแบนละไมบันเทิงศิลป์ ละไม
ครับ
นู่นนี่นั่นแต่มีคำว่าละไมขึ้นมา
ละไมหรรษา
จบตรงที่ LamaiHansa ด้วยความที่ว่า ละไมก็คือยิ้มสนุกสนานหรรษาก็สนุกสนานด้วยเป็นเฉพาะกับพวกเราอยู่แล้วในในช่วงยุคนั้นก็เลยเป็น LamaiHansa ครับผม
คือพวกเราเป็นคนอีสานอยู่แล้วนะครับก็เลยมีทำนองมีคำร้องที่เป็นภาษาอีสานที่เป็น
เป็นตัวของตัวเอง
ทางหมอลำทางใช่ครับพี่
ตอนนี้
ครับ
วงมีกี่คนครับ
โอ้โห <laughs> ประมาณ
ก็ถ้านับนักดนตรีที่เวลาที่เราไปเล่นแสดงสดกันจริงๆอยู่บนเวทีก็สิบคนครับ
สิบคนแต่เมื่อกี้ดู
ก็จะมี
ดูในวิดีโอเหมือนจะเยอะกว่านั้นป่ะครับประมาณสิบเหรอครับ
ใช่ใช่ครับก็เพราะว่าวันนั้นที่เราอัดก็คือเราไม่ได้ใช้เครื่องอื่นเสริมก็คือเล่นสดทุกชิ้นที่มีลายดนตรีอยู่ใน arrange ที่พวกเราทำไว้ครับ
ครับ
ก็จะมีบาริโทนมีแคนที่เพิ่มเข้ามาเราอยากเพิ่มมิติของเรื่องดนตรีก็เลยเพิ่มเครื่องกลุ่มเครื่อง woodwind ขึ้นมาคือบาริโทน
อืม
แทรกเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วก็แคนอย่างนี้เราก็ไม่อยากเป็น sampling เราอยากเป็นอัดสด
ครับ
คือเครื่องดนตรีทุกชนิดเราพยายามอยากจะอัดสดทุกชนิดในเทปนี้ก็เลยกลายเป็นว่าดนตรีทุกทุกชิ้นที่มีอยู่ในไลน์พวกเราเล่นสดกันหมด
ตัดภาพมาที่กลางทุ่งนาแห่งหนึ่งครับ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งกลางน้ำนี่ เรามาดูเบื้องหลังการอัดเพลงในโปรเจกต์พิเศษของวง LamaiHansa กันครับ เรียกได้ว่าเดินทางมาเพื่ออารักษ์อาราวโดยเฉพาะเลย ซึ่งก็จะแตกต่างจากวงดนตรีที่ผ่านมาครับ เพราะว่า LamaiHansa เครื่องดนตรีเยอะมากครับ
ชื่อบ๊อบบี้ครับสตวัฒน์มาลัยศรีครับผม
ครับผมบ๊อบบี้เล่นเครื่องดนตรีที่ชื่อว่า
อ่ามีคองก้าครับมี timbreless มีเซตคาเบล ต่างๆแล้วก็มีฝั่งนี้ก็จะเป็น synthesizer ครับ
เวอร์ชันนี้เรา เล่นต่างจาก original ไหมครับหรือเหมือนกันเลย
ก็มีนิดนึงครับเป็นเพราะว่ามันก็บรรยากาศของดนตรีที่ ที่อัดสดเล่นสดใหม่นี่ก็ต้องมีนิดนึงบ้างนี่ครับกับการแต่ก็อยู่ ยังคงอยู่ในกรอบ groove เดิมของเพลง
เฟิร์ส LamaiHansa ครับผม
เราเครื่องดนตรีนะครับ
กลองชุดครับ
กลองชุดครับเป็นชุดอะไรบ้าง
ชุดใหญ่ชุดเล็กชุดหนึ่งชุดสอง
เป็นไงบ้างครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
สนุกครับสนุกมากครับ
ครับ
ได้ feel อีกแบบหนึ่ง
ปกติตอนอัดต้องไปอัดในที่ไหนฮะ
อัดในสตูอย่างเดียวครับผม
อ๋อนี่ก็เป็น outdoor ครั้งแรกเลย
outdoor ใช่ครับ
กีตาร์เบสพิณกลองมี percussion percussion ดันมี synth อีกเครื่องเป่าสามคนสองคนนะครับมีแคนด้วยคืออัดแน่นนะครับทั้งหมอลำก็ได้ครับเรเก้ก็ดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับแนะนำตัวทีละคนหน่อยครับ
ชื่อดอมครับเล่นทรอมโบนครับ
ชื่อเอกครับเล่นบาริโทนแซกโซโฟนครับ
ชื่ออาร์มครับเป่าทรอมโบนครับ
ครับผมมันต่างกันยังไงครับ
ซ้ายขวานี่เป็นทรอมโบนครับเขาเรียกว่าเครื่องที่เป็นเครื่อง brass ครับเครื่อง brass คือเรื่องเครื่องลงทองเหลืองส่วนนี้จะเป็นในตระกูลแซกโซโฟนครับอีกชนิดหนึ่งแต่ว่าเสียงจะให้โทนที่มันต่ำๆครับผม
ก็คือต้องแบบว่าสอดประสานกัน
ใช่ครับ
ครับผมหนักไหมครับหนักไหม
ตอนนี้หนักมาก
แล้วเป็นไงบ้างครับช่วงโควิดที่ผ่านมาทำอะไรกันบ้าง
ซ้อมทั้งกินตอนนี้อ้วนกันหมดแล้ว
ครับผมเพลงใหม่ฮะที่เพิ่งปล่อยไป
เพลงคนอีสาน
คนอีสานครับ
คือเพลงนี้เลย
ใช่เพลงนี้
เลยครับ
เล่นเหมือนเดิมแต่ feel
feel จะต่างกัน
อาจจะเป็น feel สดๆนิดนึงได้ความ real ๆครับของดนตรี
ไร
อยากให้ฝากถึงแฟนๆที่ดูอยู่หน่อยว่าแบบว่าช่วงโควิด
มันล้างมือครับล้างมือก่อนเข้าไปที่อื่นก็วัดอุณหภูมิบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรา
LamaiHansa ครับ
และยังมีเครื่องเป่าอีก
สองคน
สองคน
ได้แก่ติติครับผมเล่นทำเป็ดครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ติติครับเล่นทำเป็ดครับผม
สวัสดีครับผมสุเจงครับเป่าฟูกันฮอนครับ
เฮ้ยเฮ้ยสัมภาษณ์อยู่ ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์หรือบรรยากาศใหม่ๆบ้างเนาะพี่
เห็นสระตรงนี้ก็อยากหว่านแหเลยครับทอดแหบรรยากาศ
อยากโตนเลยครับ
อยากโตนโตนน้ำเลย
อยากโตนน้ำครับ
อ่าแบบทุ่งนาเล่นแบบเพลงแบบอีสานอีสานเราก็อยู่กับทุ่งนาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ชิลนิดนึงอาจจะชิลบ้างแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบาย
ใช่ครับผ่อนคลาย
รู้สึก relax มากกว่า
โล่งสบายแล้วสุดตาด้วย ไม่ได้อยู่ห้องสี่เหลี่ยม
ในเนื้อเพลงพูดถึงอะไรคนอีสาน
ก็เหมือนคนบ้านนอกบ้านนอกอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็อยากไปทำงานที่เมืองหลวงไปอยู่นิดนึงแล้วก็มันมันอยู่ไม่ได้อะ
ใช่พี่ทำไมพี่
ค่าค่าใช้จ่ายมันสูง
อ่าภาษีสูง
ได้เออ
ค่าใช้จ่ายสูงด้วย
สุดท้ายก็กลับมาบ้านที่บ้านเกิดเราอยู่กับพ่อแม่อยู่กับเพื่อนๆทำอะไรหาหาปูหาปลากิน
เป็นไงครับช่วงโควิด
ครับดีครับเงียบดี งานเงียบดี
มันทำให้เรารู้สึกว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้นครับ
ใช่ครับให้เราเรา
ทำให้
มีเวลาคิดทบทวนอะไรอย่างที่ผิดพลาดไปแล้วก็กลับมาแก้ใหม่กับในวง
ก็ฝากขอบคุณฝากติดตามวง LamaiHansa ด้วยครับแล้วก็ฝากทางเพจนะครับฝากทาง YouTube ด้วยกดไลค์กด subscribe อ่ากดกระดิ่งอ่าใช่กดแชร์ช่วยกันด้วยครับแล้วฝากติดตามละไมไปตลอดกาลด้วยครับผม
นั่งนั่งรอทำอะไรกันครับเนี่ย
นั่งรอนั่งถ่ายครับรอ
นั่งรอตากแดด
ทำไมต้องเป็นท่านี้ด้วยคะ
แล้วเพื่อน
เออ แตกดุนี่นะ
แตกดุ
ที่มันอยู่ข้างล่างมันคืออย่างครับ
อ๋ออันนี้เป็นโบกสำหรับใส่ไมโครโฟนครับผมเพื่อที่สีรวมเสียงถ้าเบิดเข้ามาในนี่แล้วก็เอาเสียงไปสู่คนฟังครับผม
อ๋อ
ไม่มีขายถูกไหมครับแบบนี้
เอ่อต้องเฮ็ดเอาเองครับผม
ถอดโชว์ได้ไหมครับถอดโชว์
ได้ครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นไมโครโฟนครับผม
อ๋อ
ก็ใส่ไม้ลงไปครับผมแล้วก็ฟองน้ำกันกระแทกครับผม
อืม
ครับแล้วก็ใส่แคนครับผม
เอามวนๆจักบาทนะครับไอ้
ผมเมธาสิทธิ์ธัญภูครับ ดุกดิกเล่นกีตาร์ครับ
บอมครับวีรวัฒน์ภูมิพิมพ์ครับเล่นเบสครับ
ตื่นเต้นมาก
เต้นครับ
สนุกดีครับ
ช่วงโควิดนี่งานเป็นไง
โอ้โหเพียบ
เพียบครับหาย
อ๋องาน
หายเพียบครับ
หายเพียบ
ฝากติดตามละไมนะครับรักกันอย่างห่างๆนะครับดูอยู่ที่บ้านทางช่อง YouTube ทางช่องเพจละไมหรรษาช่อง TikTok ก็มี ไอ จี ก็มีนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คอยเป็นคนอีสานคอยละเป็นคนอีสานมาหาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงอยู่บ้านละมีแต่ขายมุงอยู่บ้านละลงไห้ลงทงชีวิตเมืองกรุงมันเป็นจะได้
เพลงนี้เพิ่งปล่อย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แถมชาวแฟนๆก็ยังจะได้ดูอีกเวอร์ชั่นสดด้วย
ใช่ครับ
ความรู้สึกของการอัดในสตูกับอัดข้างนอก
มันตื่นเต้นมากกว่าสนุกกว่า
อ้าวอันนี้ใครมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
จัสตินละไมครับ
คุณพี่จัสติน
ครับ
แต่ไม่ใช่บีเบอร์
ไม่ใช่ครับ
เราเครื่องดนตรีอะไรครับ
พิณครับ
พิณเหมือนกัน
ครับเป็นพิณไฟฟ้าครับ
อ๋อนี่คือพิณโปร่งภาคไฟฟ้ากับแต่อันเนี้ย
พิณไฟฟ้าครับผม
พิณไฟฟ้าเลยเล่นยากไหมครับพิณ
มันก็ยากในระดับหนึ่งก็แล้วแต่ความพยายามของคนเล่นนะครับพิณก็เป็นเครื่องดนตรีประจำภาคอีสานแล้วก็ประจำประเทศไทยนะครับโด่งดังทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเชิญชวนให้น้องๆที่สนใจนะครับศึกษาเรียนพิณอีสานกันนะครับ
บรรยากาศในการอัดข้างนอก
สนุกดีครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากนะครับที่จะมาออกรายการอย่างนี้นะครับ
ช่วงโควิดเป็นไงทำทำอะไรกันบ้าง
ก็อยู่อยู่แบบสิงครับ
อ๋อแบบยิ่งใหญ่มีบริวารรายล้อม
ไม่ครับสิงก็นองนาครับ ไม่อยู่อยู่แบบเงียบๆสงบนี่แหละครับอยู่
ไม่กล้าไปไหนมาไหน
ไม่กล้าไปไหนครับอยู่ที่สารคามก็หนักเหมือนกันครับฝากผลงานเพลงของละไมหรรษานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยากฟังหมอลำเลเก้ในสไตล์ของละไมหรรษานะครับก็ ขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าเพลงคนอีสาน
ขอฝากนะครับให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับที่ไหนที่มีคนแออัดก็กรุณา save ตัวเองนะครับไม่ต้องเข้าไปนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับผมขอบคุณครับอยากแจมกับพี่เป้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากถ้า
ใช่ครับ
พวกเราวง LamaiHansa นะครับที่ ได้ร่วมแจมกันนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะครับก็เป็นแฟนคลับพี่เป้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ละครหรือว่าหนังหรือว่าต่างๆนะครับ
ไฮล็อกนี่มีทุกอัลบั้ม
ตั้งแต่วงเสลอ
อ๋อเรียกว่า
วงเสลอ
ตั้งแต่ตั้งแต่วงเสลอ
และตอนนี้ครับเราตัดกลับไปที่คุณอารักษ์กันดีกว่าครับ
ซาวดีมากครับซาวดีมากครับสมาชิกเนี่ยมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างครับ
จะมีเครื่องเครื่องที่เป็นเครื่องอีสานเนี่ยมีพิณอยู่ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แรกๆแล้วก็ส่วนเครื่องที่เป็นเครื่องดนตรีตะวันตกก็จะมีกีตาร์มีเบสกลองชุด percussion เครื่องเป่าก็จะมีทรัมเป็ตทรัมโบนแซกโซโฟนครับและโปรเจกต์นี้เพิ่มเข้ามามีบาริโทนกับแคนครับผม
เมื่อเรารู้เรื่องราวที่มาที่ไปของวง LamaiHansa แล้วนะครับแต่ว่ามีเรื่องราวลึกซึ้งกว่านั้นครับซึ่งผมก็ไม่เคยนึกออกมาก่อนว่าสิบกว่าปีก่อนเราเคยเจอกันแล้วแบบตัวเป็นๆเลยแล้ว LamaiHansa ไปทำอะไรครับตอนนั้น
ไปประกวดเหมือนกันมั้งครับ
แล้วผมเป็นกรรมการ
ใส่ชุดนักศึกษาพี่
เหรอเล่นแนวไหนเล่น
ยังมียังมีรูปอยู่พี่
จริงเหรอเล่นเล่นแนวเร็กเก้ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่มีความอีสานเข้ามา
อ่าใช่ครับใช่ใช่
อ๋อยังเป็นเร็กเก้เพียวๆอยู่แล้วแล้วเป็นไงครับผลการประกวด
ผมจำไม่ได้ครับพี่
นาน
ครับ
ผ่านมาสิบปีคุณได้ไปร้อยล้านวิวแล้วสิ
โอ้ยังยังครับ
ยังไม่มีเพลงไหนถึงร้อยล้านแต่ว่ารวมๆกันถึงแล้วไงอาจารย์อาทิตย์ผมเห็นข้างหลังเนี่ยครับถ้าไม่ใช่ดงไม้ไผ่ไม่ใช่ดงเกาะป่าไผ่ก็คือ แคนใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับแคนครับ
อยากจะฟังสักหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ได้ได้ครับ
แล้วน้องเฟิร์สถืออะไรในมือครับโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหมครับ ว้าวพิณ อันนี้ไฟฟ้าหรือว่าเป็นอะคูสติกครับ
เป็นโป่งไฟฟ้าพี่
อ่าเสียบต่อไว้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมถามอาจารย์อาทิตย์นิดนึงได้ไหมครับว่าการที่พิณพิณกับแคนมาร่วมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไหมครับในดนตรีอีสานเขาเรียกว่าเป็นดนตรีแบบไหนที่จะมีพิณกับแคนเข้ามาแจมกันนะครับลูกทุ่งเหรอครับ
ถ้าถ้าในกลุ่มหมอลำนี่ใช่เลยครับต้องต้องมีพิณมีแคน
แล้วหมอลำเนี่ยเป็นดนตรีผมผมสังเกตว่ามันมีคอร์ดเดียวหรือสองคอร์ดเท่านั้นใช่ไหมครับ
ในวัฒนธรรมดั้งเดิมคอร์ดเดียวครับ
คอร์ดเดียวแล้วก็วนไปแล้วก็ร้อง
ใช่ใช่ครับแล้วก็ร้องแต่หลังๆมาเมื่อมีการประยุกต์เอาทำนองอื่นมาเพิ่มก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเป็นสองคอร์ดสามคอร์ดสุดแท้แต่ทำนองที่นำมาประยุกต์ร่วม กับทำนองเดิมครับ
อย่างเพลงคนอีสานเนี่ยมีสามคอร์ด
ใช่ฮะ
แล้วการที่เราจะร่วมดนตรีพิณแคนอีสานเข้ากับดนตรีสากลเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
โดยธรรมชาติของดนตรีอีสานเนี่ย มันจะมีความใกล้เคียงกับดนตรีตะวันตกอยู่นะฮะเพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มจากห้าเสียงหลักโดเรมีซอลลา
ครับ
นะครับห้าเสียงหลักเมื่อที่จะเพิ่มเสียงฟาหรือเสียงทีเข้ามาเนี่ยเสียงมันจะอยู่ในระดับความห่างเดียวกันมันก็เลยเข้ากันได้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา
ก็แค่ ก็แค่ไม่ให้ไม่ให้เขาเล่นฟาเนี่ยก็จะออกมาเป็นเหมือนเราละ
คือแคนเนี่ยเวลาผมเป่าเนี่ยมันจะมีเสียงหนึ่งที่เป็นเสียงประสานอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็จะเป็นพื้นให้กับ เครื่องดนตรีอื่นๆให้มันโดดเด่นขึ้นมาผมก็จะไม่มีไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องไปโดดเด่นกว่าคนอื่นเพราะว่ามันเป็นพื้นให้กับกับเครื่องอื่น
อ๋อ
อยู่แค่นี้นะครับ มันก็เลยจะไม่มีปัญหาเรื่องการผสมครับ
สุดยอดครับ อ๋อก็คือว่าเครื่องดนตรีฝรั่งอะเขาสามารถเล่นได้ทุกโน้ตอยู่แล้วเครื่องดนตรีไทยเราก็จะเป็นมีข้อจำกัดเราก็เอาข้อจำกัดนั้นมาประสานกัน
ใช่ครับ ครับใช่ครับส่วนพิณเนี่ยมันจะมีมีลักษณะที่ประยุกต์ให้เข้ากับดนตรีฝรั่งได้เพิ่มมากขึ้นจะมีครึ่งเสียงเพิ่มมากกว่าแคนแคนจะมีข้อจำกัดบางอย่างแต่พิณเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับฝรั่งเลย
อืม น้องเฟิร์สครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างช่วงโควิด
ครับ หาอะไรทำทุกอย่างเลยพี่
มีกิจกรรมอะไรพิเศษกันบ้างครับ
หา อ่าไลฟ์สดบ้างครับพี่ไลฟ์สดเพจ
และได้เจอกันบ้างไหมครับได้เจอคุณบ๊อบบี้ได้เจออาจารย์อาทิตย์บ้างไหมครับ
ทำ เจอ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 กันบ่อยครับ
อ๋อทำเพลงกันใหม่ตอนนี้ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับ จะขึ้นอัลบั้มที่สองครับพี่ แล้วก็อัลบั้มแรกจะเสร็จอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังผลิตอยู่ครับ <laughs> ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเพลงคนอีสานมาอยู่ในโปรเจกต์พิเศษกับรายการอารักษ์
ครับ
Around ครับ
เพลงนี้มันเกี่ยวกับการให้กำลังใจนะครับ กับทุกคนนะครับที่ที่ที่สู้ชีวิต สู้งานคนที่ทำงาน คนที่อยากกลับบ้านอะไรประมาณนี้ครับ
วันนี้ผมขอแจมในบทเพลงคนอีสานสักนิดหนึ่งได้ไหมครับผมมีเครื่องดนตรีอยู่กับตัวชิ้นหนึ่งครับอาจจะไม่ไม่ไม่เป็นป่าไผ่เหมือนของอาจารย์อาทิตย์นะครับแต่นี่คือแคนฝรั่งครับ ขอใช้แคนฝรั่งแจมด้วยนะครับ
ตามไป
จัดไปพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากมีอะไรอยากจะฝากให้กับแฟนๆและคุณผู้ชมไหมครับก่อนที่เราจะไปแจมกัน
ก็ขอฝากนะครับผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดในอัลบั้มสองของพวกเราชื่อว่าเพลงคนอีสานนะครับแล้วก็จะมีปล่อยซิงเกิลต่อๆไปออกมาเรื่อยๆแล้วก็เร็วๆนี้ครับสำหรับ packaging อันรวมอัลบั้ม box set อัลบั้มหนึ่งของเราก็จะมีวางจำหน่ายให้เป็นที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นทั้งแผ่นไวนิลแผ่นเสียงแล้วก็มีซีดีแล้วก็เร็วๆนี้ก็ว่าจะทำเทปกันเพื่อให้เป็นของ gift voucher เล็กๆน้อยๆครับ
Limited Edition
Limited Edition
เก่งมากๆครับเก่งมากๆครับนี่คือการเอาดนตรีไทยไปผสมผสานกับดนตรีสากลแล้วผมคิดว่ามันมันมีเสน่ห์มากๆนะครับลองไปฟังเพลงกันครับ
นะครับ ทำกันขอบคุณมากครับ
LamaiHansa ครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับวง LamaiHansa ขอบคุณมากคุณเฟิร์สอาจารย์อาทิตย์คุณบ๊อบบี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เป้มากครับ
ขอบคุณครับพี่เป้รักครับ
เราเดี๋ยวเราไปแจมกันนะครับสักเพลงหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับ
กับคนอีสาน
คอยเป็นคนอีสานคอยละเป็นคนอีสานมาหาเหตุงานอยู่ในเมืองกรุงอยู่บ้านละมีแต่ขายหมู อยู่บ้านละลงไห้ลงทงชีวิตเมืองกรุงมันเป็นจะได้ ออกบ้านมาหางานทำแต่เช้าจนค่ำก็บอกเคยแค่บอกมาละกินหอดที่แม่ดิบอกมาละกินหอดที่แม่จะแม่นยากแท้ ชีวิตเมืองกรุงอยู่เมืองกรุงค่าแรงสามร้อยบาทชีวิตขาดขาดเกินเกินไปพ่อมึงอยากไปนี้หากินยังได้สิคือจากนี้หากินยังได้สิคือกันมันบอกคือ กับบ่อระบือสารคามสู่ต่อไปพี่น้องคนอีสาน สู่เวียงานสร้างสรรค์กันต่อไป เหลือเวลาอีกมากมายสักเท่าไร อยู่ที่เราจะยึดมันไม่สั่นคลอนอย่าขอวอนในสิ่งที่ไม่เป็นจริงอย่าขอวอนในสิ่งที่ไม่เป็นจริง ตอนเว้นวันหยุดมันเป็นวันพุธหยุดราชการกลับมาแผ่นดินสานสุขใจได้กลับมาบ้านยามแรงเสียงแค้นคำขาน ที่แม่ต้มแกงผักหวานจะแม่นเสียบแท้ เอ้ยแม่สู่ต่อไปพี่น้องคนอีสาน สู่เวียงานสร้างสรรค์กันต่อไป เหลือเวลาอีกมากมายสักเท่า ไหร่ อยู่ที่เราจะยึดมันไม่ตัดทอนอย่าขอวอนในสิ่งที่ไม่เป็นจริงอย่าขอวอนในสิ่งที่ไม่เป็นจริงอย่าขอวอนในสิ่งที่ไม่เป็นจริง
เราได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ดนตรีที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ การนำหมอลำอีสานไปปนกับเร็กเก้นะครับ กับวงLamaiHansaไปแล้วนะครับ